ขอขอบคุณทีมฟลามิงโก้ทีมงานทุกคนที่คอยเชียร์คอยให้กำลังใจแล้วก็ขอบคุณอย่างยิ่งครับสำหรับสมาคมเจ็ตสกีไทยที่รายการโปรทัวร์ในปีนี้แล้วก็ได้จัดระเบียบการเข้ามาตรวจโควิดทำให้ผมรู้สึกว่าปลอดภัยถึงพ่อแม่พี่น้องชาวไทยหรือกัมพูชาทุกคนนะครับที่คอยเชียร์คอยให้เป็นแรงบันดาลใจนะครับก็ขอบคุณมากๆครับแล้วก็ขอให้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมจะทำให้เต็มที่เพื่อคว้าแชมป์ประเทศไทยในปีนี้มาครองให้ได้ครับ
สุภักดิ์ เสตุลาครับ สังกัดทีม Freedom Racing ลงแข่งขันในรุ่น Sport จี พี ครับ ก็กลับมาที่สนามอุทัยใช่ไหมครับก็เป็นสนามที่ดีครับสำหรับผมนะเป็นสนามที่ง่ายครับ ออกไปที่หนึ่งเลยครับ ก็ฝากแฟนๆเจ็ตสกีครับ ก็เชียร์ผมแล้วก็นักกีฬาทุกคนเลยครับ ฝากเป็นกำลังใจด้วยครับ ปีนี้ผมมาแรงครับผม
ปูนเพิ่มพลธีรพัฒน์พานิชนะครับ อยู่ทีมปูซานซีดูเจ็ตสกีทีมนครปฐมนะครับ ค่อนข้างมั่นใจครับเพราะว่าใส่ใจกับเรือเป็นพิเศษเพราะว่าเป็นเรือที่แข่งมาทุกสนามก็ไม่เคยมีปัญหาครับจุดเด่นผมความเคยชินก็คือขี่มา ยี่สิบเอ็ด ปีก็ไม่เคยหยุดฝากขอบคุณคนดูนะครับ ทุกๆคนที่ให้กำลังใจที่เข้ามาเชียร์นะครับ ก็ไม่ใช่แค่ผมคือทุกๆคน ผมครองบัลลังก์นี้นานครับ
ดีใจอีกครั้งครับเพราะหยุดไปนานได้มาแข่งก็รู้สึกดีครับผมเตรียมความพร้อมมาตลอดครับตอนที่ไม่ได้แข่งสถานที่ก็ดีนะครับการตรวจโควิดก็ดีครับผมจุดแข็งผมก็พร้อมทั้งคนพร้อมทั้งเรือครับผมฝากถึงคนดูช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับฝากถึงคู่แข่งนะครับปีนี้ผมมาเต็มร้อยที่หนึ่งอีกครับผม